ผู้ที่กำลังจะถึงแก่ความตายนั้น ภายในจิตย่อมเกิดอารมณ์และความคิด สุดท้ายอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น จะผ่านเข้าไปในจิต มีทั้งอารมณ์ยินดีและยินร้าย พอใจและไม่พอใจ เพียงระยะเวลาสั้นๆ ของผู้ที่ไม่เคยฝึกอบรมจิตมาก่อน จิตจะส่งกระแสออกไปตามอารมณ์ต่างๆนับไม่ถ้วน หลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนวิธีจูงจิตใกล้ตายให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เมื่อดวงจิตจะต้องดับลงจริงๆแล้ว ดวงจิตจะยึดเอาอารมณ์สุดท้ายที่จิตเสวยอยู่นั้นมาเป็นอารมณ์ และติดเข้าไปยังปรโลก ไปก่อให้เกิดภพภูมิของจิต อันเปรียบเสมือนมิติแห่งความคิดที่ดวงจิตวิญญาณ เมื่อผ่านเข้าไปยังปรโลกใหม่ ไปสร้างมิติแห่งความฝันนี้ให้บังเกิดขึ้น อารมณ์ของจิตสุดท้ายก่อนตายนี้มีความสำคัญมาก เพราะดวงจิตวิญญาณจะยึดเอาไว้ เพื่อเป็นการน้อมนำไปสู่การเกิดใหม่ หรือบางครั้งอารมณ์จิตติดอยู่ในเรื่องราวอย่างใดอย่างหนึ่ง จึงสำคัญมากที่จะต้องรักษาจิตสุดท้ายไม่ให้ฟุ้งซ่าน มีสติอยู่เสมอ เมื่อให้ดวงจิตนี้นำไปสู่ภพภูมิที่ดี หลวงพ่อฤาษีลิงดำจึงสอนวิธีจูงจิตผู้ป่วยใกล้ตายไว้ให้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้นำพระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พร้อมอาหารและของใช้ที่จำเป็น นำไปให้ผู้ป่วยเห็นและตั้งจิตอธิษฐานว่า ของทั้งหมดนี้ขอถวายเป็นสังฆทานแด่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญทั้งหมดนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของผู้ป่วยได้โมทนาและอโหสิกรรมให้ผู้ป่วย แล้วญาติก็นำของทั้งหมดไปถวายพระเป็นสังฆทาน จิตใจของผู้ป่วยจะได้สบายเพราะได้เห็นพระพุทธรูปและได้ทำบุญ สอง ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก ก็ควรนำเงินจะมากหรือน้อย ตามแต่ศรัทธา ให้ผู้ป่วยถือเงินไว้ และให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า เงินจำนวนนี้ถวายชำระหนี้สงฆ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเคยไปหยิบหรือนำของสงฆ์มาโดยเจตนาหรือไม่ได้เจตนาก็ตาม สาม ในระหว่างที่นอนป่วย ควรนำพระพุทธรูปมาตั้งไว้ให้ผู้ป่วยได้มองเห็น อย่างไปตั้งไว้ที่ไหนพี่ผู้ป่วยเห็นไม่ถนัด ผู้ป่วยลืมตาขึ้นมาเมื่อใด ก็จะได้เห็นพระทันที จิตของผู้ป่วยจะได้จับอยู่ที่พระ ใจจะสบาย ช่วยให้คลายจากทุกขเวทนาได้บ้าง และถ้าตายเมื่อใด ก็จะไม่ลงนรก สี่ ถ้าผู้ป่วย มากมีทุกขเวทนามาก ควรแนะนำสั้นๆ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า หรืออย่างใดอย่างหนึ่งดีกว่า ถ้าไปแนะนำยาวๆ จะเกิดอาการกลุ้ม ห้า ถ้าต้องการให้ผู้ป่วย ตายแล้วไปพระนิพพาน ให้นึกภาวนาว่า นิพพานังสุขัง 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 ถ้าคิดว่าป้องกันไม่ให้ลงนรก ก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ให้บอกสั้นๆ อย่าบอกยาว หก ถ้าผู้ป่วยภาวนาไม่ไหว ก็ให้นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่ง ให้นึกถึงพระไว้ หรือจะนึกถึงพระสงฆ์ก็ได้ อย่าไปแนะนำยาวๆ เพราะเวลานั้นทุกขเวทนามาก จะทำให้กลุ้ม ดีจิตใจเขาดีอยู่แล้ว ถ้าแนะนำไม่ดี พูดมากไปเขาจะกลุ้ม จะทำให้ลงนรกไป ให้ดูตาคนป่วย ถ้าตาลอยๆ ตาเปลือๆ อย่าไปพูดมากฉะนั้น การแนะนำคนป่วยก่อนตาย ต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับพระราชพรหมยาน วีรถาวโร หรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เป็นพระภิกษุนิกายเถรวาท ฝ่ายมหานิกาย อดีตเจ้าวาดวัดจันทาราม หรือวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในด้านการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐาน จนได้วิชามโนมยิทธิ หรือฤทธิ์ทางใจ หลังการมรณภาพ สังขารร่างกายของท่านก็ไม่ได้เน่าเปื่อยอย่างศพของคนทั่วไป ได้มีการจัดเก็บรักษาไว้ที่วัดท่าซุงจนถึงปัจจุบัน คุณเลือกได้ ตายแล้วจะไปไหน คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จงจำไว้ว่าผู้ทรงศีลผู้ทรงธรรม อันดับแรกจริงๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ คือหนึ่ง จิตต้องปลอดจากอุปกิเลส ไม่ยกตนข่มท่าน ไม่ทำลายคนอื่น ไม่โอ้อวด สอง ต้องเป็นคนไม่มีกังวล สาม ต้องมีศีลบริสุทธิ์ มีศีลบริสุทธิ์ หมายความว่า หนึ่ง ไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง ไม่ยุให้บุคคลอื่นทำลายศีล ไม่ยินดี เมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว สี่ ต้องระงับนิวรณ์ห้าไม่ให้กำเริบขึ้น คือไม่พอใจในกามฉันทะ ไม่มีความโกรธความพยาบาท ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความง่วง ไม่ฟุ้งซ่านเกินไป และไม่สงสัย ห้า ต้องทรงพรหมวิหารสี่ จิตต้องเยือกเย็นเสมอ มีอารมณ์ความรักคนและสัตว์เสมอด้วยรักเสมอตัวเอง สงสารคนและสัตว์ ประสงค์จะให้ตัวเขาพ้นทุกข์ จะช่วยเหลือวิสัย และก็มีจิตใจไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีก็ยินดีด้วย ไม่ซ้ำเติมบุคคลผู้ใด วางเฉยเมื่อเขาเพลียงพล้ำ กำลังใจอย่างนี้เป็นกำลังใจขั้นต้นของบุคคล ผู้นับถือพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ถ้าทำดีตามที่ว่ามานี้ เป็นคนที่เข้าถึงเปลือกของพระศาสนาเท่านั้น ถ้าเข้าถึงกระพี้ หมายความว่าต้องทำบุพเพนิวาสานุสติญาณให้เกิดขึ้น คือระลึกถึงชาติได้ ถ้าจะเข้าถึงแก่นต้องทำทิพยจักขุญาณให้เกิดขึ้น นี่พระพุทธเจ้าท่านยืนยันแบบนี้ ถ้าทำไปถึงที่สุดก็ต้องสร้างอริยสัจให้เกิดขึ้นกับใจ สามารถตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุง คุณเลือกได้ตายแล้วจะ อบายภูมิได้แก่เกิดเป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกาย และสัตว์เดรัจฉาน หรือเกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดา หรือนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ หรือจะเกิดเป็นพรหม หรือจะไปพระนิพพาน ท่านที่ตายแล้วจะไปเกิดที่ใด พระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกเหตุที่จะไปเกิดไว้ครบถ้วน ตามกฎของกรรม คือการกระทำ ได้แก่ความประพฤติดีหรือชั่ว ในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์นี่เอง กฎของกรรมหรือการทำดีหรือชั่ว ที่จะพาไปเกิดในที่ใดที่หนึ่ง ในทางห้าสายดังนี้ หนึ่ง แดนเกิดสายที่หนึ่ง เรียกว่าอบายภูมิ มีนรกเป็นต้น เป็นผลจากการประพฤติชั่ว จากการละเมิดศีลห้า คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ลักขโมยของบุคคลอื่น ละเมิดบุตรภรรยาสามี และคนในปกครองของผู้อื่น พูดโกหก ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน และดื่มสุราเมรัย แดนเกิดสายที่สอง คือเกิดเป็นมนุษย์ คนที่ตายแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ต้องเป็นคนมีศีลห้า กรรมบทสิบ สาม แดนเกิดสายที่สามได้แก่สวรรค์ คนที่ตายแล้วจะไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าต้องเป็นคนที่มีหิริโอตตัปปะ คือความละอายต่อความชั่ว ไม่ทำความชั่วในทุกสถานที่ เกรงกลัวต่อผลของกรรมชั่ว จะทำให้เกิดความเดือดร้อน ทำความดีทุกประการ บำเพ็ญทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา แดนเกิดสายที่สี่ ได้แก่พรหมโลก คนที่ตายแล้วไปเกิดในพรหมโลกได้ ท่านว่าต้องเป็นนักเจริญกรรมฐาน และมีอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนตาย เป็นอารมณ์จิตที่ทรงฌาน ที่เรียกเขาว่าเข้าฌานตาย แดนเกิดสายที่ห้า ได้แก่พระนิพพาน คนที่ตายแล้วจะไปพระนิพพานได้ ต้องตัดสังโยชน์สิบ สังโยชน์คือเกรดเครื่องร้อยรัดจิตใจ ให้จมอยู่ในวัฏสงสารสิบอย่างคือ สักกายทิฏฐิ มีความเห็นว่า ขันธ์ห้าคือรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณนี้ เป็นเรา เป็นของของเรา เรามีขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามีในเรา สองวิจิกิจฉาสงสัยผลของการปฏิบัติ สงสัยในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และไม่เคารพในพระรัตนตรัยด้วยความจริงใจ สาม ศิลปตาปรามาสถ้าศีลยังไม่จริงจัง สักแต่ว่าถือตามๆเขาไป รักษาศีลได้ไม่บริสุทธิ์ สี่ กามราคะ มีความกำหนัดยินดีในกามคุณห้า คือรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย และยินดีในการถูกต้องสัมผัสกับเพศตรงข้าม ข้อที่ห้า ปฏิฆะ มีความไม่พอใจกับอารมณ์ที่มากระทบ อันนี้เป็นโทสะแบบเบาๆ ข้อที่หก รูปราคะ พอใจในรูปธรรม คือความพอใจในวัตถุหรือรูปฌาน เจ็ด อรูปราคะ พอใจในอรูป คือเรื่องราวที่กล่าวถึง หรืออรูปฌาน แปด อุทธัจจะ มีอารมณ์ฟุ้งซ่าน คิดนอกลู่นอกทาง เก้า มานะ ความถือตัวถือตน โดยมีความรู้สึกว่าเราดีกว่าเขา เราเลวกว่าเขา เราเสมอเขา และสิบ ความโง่ คืออวิชชา ความพอใจในกามคุณห้า กำหนัดยินดีในกามคุณ สังโยชน์ทั้งสิบข้อนี้ ถ้าท่านปฏิบัติพระกรรมฐานแล้ว พิจารณาสังโยชน์ทั้งสิบอย่าง โดยไม่กำเริบอีกแล้ว ท่านผู้นั้นเป็นผู้บรรลุอรหันตผล เมื่อตายแล้วก็เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน เป็นแดนเอกันตะบรมสุข ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอีกต่อไป ท่านจะเลือกว่าท่านจะไปทางสายใด ท่านก็ต้องเร่งสร้างเหตุด้วยการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ท่านต้องการความสุข ท่านก็ต้องบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ถ้าต้องการความทุกข์ ท่านก็ทำแต่ความชั่ว ท่านไม่ต้องทำ ศีลไม่ต้องรักษา ท่านจะพบแต่ความทุกข์แน่นอน แล้วท่านจะเลือกทางสายไหน ตายแล้วไปไหน ตายแล้วไม่สูญ โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน